อันนี้แบบจะออกไปออกงานข้างนอกนะครับ เราจะใส่แบบนี้นะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดานะครับ จะไปพรุ่งนี้นะครับ นะครับ จะใส่ถ้วยแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับแป้งหนึ่งกิโลนะครับ ไปออกงานเขมรนะครับ เขา สังขยาเขาขอน้อยนะครับ ไม่ขอเยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้หนึ่งกิโลนะครับ ปลาหนึ่งกิโล จะให้สังขยาประมาณนี้นะครับ ส่วนมากเขมรนะครับ ปางโกเขาจะเอาไปกินกับ เต้าส่วนนะครับ หรือโจ๊กนะ ครับ
Bro, I put lamb something
เขมรเขาจะเอาไป แบบนั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ ถ้าเราอยากให้สังขยาเราอยู่นานนะ ครับเราก็ต้อง
What what is that?
ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเก็บเข้า ช่องธรรมดานะครับ ช่องธรรมดาก็ได้ช่องแข็งก็ได้นะครับเราจะใส่กับแบบนี้นะครับ ใส่แบบ นี้ไปก่อน
Knew you're gonna use fish bathroom anyway.
นะครับ
You just did.
ไม่ยากนะครับ สังขยานะครับ ถ้าเรารู้วิธีเก็บนะครับ สังขยานะครับ ต้องเสิร์ฟแบบ เย็นนะครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟร้อนๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับพอเราตั้งไปประมาณสักยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีนะครับ เขาก็จะข้นขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าข้นแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะครับ นี่นะครับยี่สิบหรือสามสิบนาทีนะครับ เขาจะข้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราจะเติมนมนะครับ เราจะเติมนมลงไปนะครับ นมนะครับ อาจจะมากกว่าสองลิตรนะครับ หรือว่าจะเพิ่มกะทิเข้าไปก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มกะทิเข้าไปก็ได้นะ นะครับ ถ้าไม่มันนะครับ เราก็เพิ่มกะทิเข้าไปนะครับ ถ้ามันยังข้นอยู่เราก็เพิ่มนมเข้าไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มันนะครับ เราก็เพิ่มกะทิเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากนะครับ เกิดมันข้นไปนะครับ เราก็เพิ่มนมเข้าไปนะครับ ถ้ามันข้นไปเราก็เพิ่มนมเข้าไปนะครับ เพราะตัวนี้จะไม่ข้นมากแล้วก็จะไม่เหลวเกินไปนะครับ เราจะตั้งไปประมาณอีกสักสี่สิบนาทีนะครับ สี่สิบนาทีหรือห้าสิบนาทีนะครับ เราจะตั้งไปนะครับ ก็ไม่ตายตัวนะครับนมนมนี่กะทินี่ก็ไม่ตายตัวนะครับ เนี่ยแต่เราจะเอาข้นเอาเหลวขนาดไหนนะครับ สีก็เหมือนกันนะครับ รสชาติเราก็ชิมมานะครับจะเอาหวานมันขนาดไหนเราชิมเอานะครับตามใจเลยนะครับ สูตรนี้สูตรตามใจเลยนะครับ อยากได้รสชาติไหนอยากเอามันเอาหวาน ตามใจเลย นะครับเอาข้นเอาเหลวตามใจเลย ครับนะครับ ได้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าเยอะอย่างนี้นะครับก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงชั่วโมงยี่สิบนาทีประมาณนี้นะ ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไป ทำให้เย็นให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะกรอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับเขาจะอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวนะครับ ปิดไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนอทำให้เขาเย็นนะครับ ต่อนะครับ เมื่อเรา ตั้งเสร็จนะครับสุกนะครับเมื่อสังขยาเราได้แล้วนะครับเราก็จะมาทำให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ นะครับ นะครับเราจะต้องใช้พัดลมนะครับเป่านะครับเพื่อที่จะให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะ ครับแล้วก็
So this game sounded
กรอกนะครับกรอกใส่กระปุกหรือใส่กระป๋องอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะครับเขาจะอยู่ได้นานนะครับ
like
นี่นะครับ เราก็จะมาคนบ่อยๆนะครับสิบนาทีมาคนครั้งหนึ่งนะครับ ให้เขาเย็นให้เร็วนะครับ จำพวกที่ใส่พวกกะทินะครับเราจะต้องทำให้เขา
Ich bin so langweilig.
เขานี่เย็นให้เร็วนะครับเก็บเข้าตู้เย็น นะครับถ้าอย่างนั้นเขาจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอาเข้าช่องแข็งก็ได้นะครับ ถ้าเข้าช่องแข็งนะครับถ้าเราจะเอามาใช้อีกครั้งต่อไปนะครับเราจะต้องมาอุ่นนะครับอุ่นก็เหมือนเดิมนะครับใส่กระมังแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะใส่ช่องธรรมดานะครับเพราะว่าจะจะเอาไปขายพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ พัดลมเป่านะครับเพื่อที่จะให้เขาเย็นให้เร็วนะครับแล้วก็ใส่ ตู้เย็นนะครับโอเคนะครับ
Gut.
มาต่อนะครับเมื่อสังขยาเราเย็นนะครับเย็นแล้วนะครับ เราเปิดพัดลมใส่แล้วเย็นแล้วนะครับทีนี้เราจะมาเก็บนะครับนี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาเหลวกว่านี้นะครับเราก็ เพิ่มนมหรือเพิ่มกะทินะครับตอนที่เราตั้งนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะ
Okay, let's go.
ตักใส่กระปุกนะครับเพื่อที่จะ เอาไปขายนะครับ คือใส่กระปุกแล้วก็ไป ใส่ตู้เย็นนะครับ ใส่ถ้วยอย่างนี้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สังขยาเราเย็นแล้วเราก็ต้อง รีบกรอกนะครับรีบกรอกแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ สังขยานะครับเราจะไม่เสิร์ฟร้อนนะครับ เพราะสังขยานี่เราจะเสิร์ฟแบบเย็นนะครับ นี่นะครับตู้ช่องธรรมดานะครับ เพราะสังขยาไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเสิร์ฟร้อนๆนะครับ ก็เหมือนกับนมนะครับเหมือนกับนมข้นหวานนะครับยังไม่ร้อนเลยนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะครับเหมือนกันนะครับ เราก็เสิร์ฟเหมือนกันนะครับ เราให้ไปกับปาท่องโก๋เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าสังขยาจะร้อนนะครับก็เหมือนกับนมข้นหวาน นะครับ
I wasn't even trying.
นี่นะครับเราจะไปเข้าตู้เย็นนะครับ เราต้องทำให้เขาเย็นให้เร็วเพื่อที่เขาจะอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้หลายวันนะครับถ้า ช่องธรรมดานะครับ เราจะเก็บแบบ อันนี้อันนี้แบบ
Why did you stand still?
แบบเป็นถ้วยนะครับเพื่อที่จะขายพรุ่งนี้นะครับ อันนี้แบบจะออกไปออกงานข้างนอกนะครับ เราจะใส่แบบนี้นะครับ เข้าตู้เย็นนะครับช่องธรรมดานะครับ จะไปพรุ่งนี้นะครับ นะครับ จะใส่ถ้วยแบบนี้นะครับ อันนี้สำหรับแป้งหนึ่งกิโลนะครับ ไปออกงานเขมรนะครับเขา สังขยาเขาขอน้อยนะครับไม่ขอเยอะนะครับ นี่นะครับอันนี้หนึ่งกิโลนะครับปลาหนึ่งกิโล จะให้สังขยาประมาณนี้นะครับ ส่วนมากเขมรนะครับปางโกเขาจะเอาไปกินกับ เต้าส่วนนะครับ หรือโจ๊ก นะครับ
Bro, I have to land something on me.
เขมรเขาจะเอาไป แบบนั้นนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็เข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ ถ้าเราอยากให้สังขยาเราอยู่นานนะ ครับเราก็ต้อง
What, what is that?
ต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเก็บเข้า ช่องธรรมดานะครับช่องธรรมดาก็ได้ช่องแข็งก็ได้นะครับเราจะใส่กับแบบนี้นะครับ ใส่แบบ นี้ไปก่อน
Knew you're gonna use fish man anyway.
นะครับ
You just did.
นะครับ ไม่ยากนะครับ สังขยานะครับ ถ้าเรารู้วิธีเก็บแล้วนะครับ สังขยานะครับ ต้องเสิร์ฟแบบ เย็นนะครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟร้อนๆนะครับ โอเคนะครับ ครับ เราจะเก็บใส่กระปุกแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่กระปุกใส่กระป๋องอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าช่องตู้ธรรมดานะครับ ถ้าเราจะใช้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ เราก็เข้าช่องธรรมดานะครับ ถ้าเราจะ ใช้อาทิตย์หน้านะครับ เราก็เข้าช่องแข็งนะครับ
Can I try it yourself?
นี่ครับ พอจะใช้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็จะเอาเข้า ช่องธรรมดานะครับ นี่นะครับ สังขยาของเรานะครับ นี่ก็กระปุกเล็กสำหรับขายนะครับสำหรับขายนะครับ ก็ใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้นะครับ เขาจะอยู่ได้นานนะครับ เราต้องรีบเอาเข้านะครับ พวกกะทินะครับ พวกกะทิเนี่ยจะอยู่ข้างนอกเนี่ย ไม่ได้นานนะครับ พวกขนมขนมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกี่ยวกับกะทินี่ยิ่งอากาศร้อนนะครับ ยิ่งจะไม่ได้นานนะครับ ถ้าทำอย่างนี้นะครับ จะอยู่ได้นานนะครับ เพราะว่าสังขยาไม่จำเป็นว่าจะต้อง เอาไปจิ้มร้อนๆนะครับ นี่นะครับ จิ้มแบบนี้ก็อร่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับมาดูนะครับเมื่อเราทอดเสร็จนะครับ หรือว่ามีเศษแป้งนะครับ ในกระทะนะครับ เราพยายามตักขึ้นให้บ่อยที่สุดนะครับ ตะแกรงทีนะครับ ตะแกรงทีนะครับ เราพยายามตักเศษแป้งนี้ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราพยายามตักเศษแป้งขึ้นให้ ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ตะแกรงนี้ใหญ่ๆไปหน่อยต้องตะแกรงเล็กๆนะครับ นะครับ เศษแป้งนี่ตักขึ้นให้หมดเลยนะครับ ถ้างั้นจะทำให้น้ำมันนี่ดำเร็วนะครับ เศษแป้งนะครับ นี่ตะแกรงนี่ใหญ่ๆไปหน่อยตักยากนะครับ นะครับ กระทะเบอร์ยี่สิบนะครับเหมาะสำหรับ มือใหม่นะครับ ลูกค้าน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เบอร์ยี่สิบนะครับ ทอดได้ สี่สิบ ห้าสิบ ตัวนะครับ ถ้าตัวเล็กประมาณห้าสิบตัวนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ลงสองแป้งนะครับ แป้งนิวซีแลนด์กับแป้งว่าวนะครับ รวมกัน นี่แป้งว่าวกับแป้งนิวซีแลนด์นะครับ นี่นะครับอันนี้ แป้งแป้งว่าวนะครับ ถ้าเราจะทอดกรอบกว่านี้นะครับ เราก็ให้สีเข้มกว่านี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ อันนี้แป้งว่าวนะครับ ดูดูด้านในนะครับ นะครับ อันนี้อันนี้แป้งว่าวนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ อันนี้แป้งว่าวนะครับ ตัวนี้แป้งว่าวกับแป้ง นิวซีแลนด์นะครับรวมกัน อันนี้สองอย่างรวมกัน
จริงแต่ว่าตัวอะไรตัวอะไร แล้วจะไม่ดูข้อความอยู่
ดูข้อความดิข้อความเข้า แล้ว
จากกะทิเขาบ้าง
อ่าสิบนาที
เราไม่ออกไปนะ
ไม่เอาไปนะลูกนะ นี่นะครับ อ๋อเอาขึ้นแล้วสีนั่นแหละได้แล้ว มาดูขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ ขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ วางโถนะครับ นะครับแป้งจะต้องยืดออกมาได้แบบนี้นะครับ เราพยายามเคลื่อนนะครับเคลื่อนให้มัน โดนแป้งเนี่ยนะเพราะว่ามันจะติดกระดานนะครับ แบบนี้นะครับ แป้งที่เราพักได้นะครับที่เรานวดได้นะครับ จะต้อง ไม่หดมากเกินไปนะครับ นี่คือขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ เราพยายามเคลื่อนนะครับเคลื่อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะติดกระดานนะครับ เราใช้ไม้คลึงนะครับเพื่อที่จะให้แป้งเสมอกันนะครับ นะครับ เคลื่อนอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะตัดเราก็เคลื่อนเหมือนกันนะครับ ก่อนจะตัดนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ที่แปะน้ำนะครับแปะตรงกลางนะครับ แปะตรงกลางนะครับแปะตรงกลางแล้วข้ามนะครับข้ามตัวนะครับ เรากดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เรากดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ ให้สังเกตดูแป้งนะครับแป้งต้องอ่อนนะครับ ไม่ใช่เละนะครับอ่อนนะครับ นี่นะครับคือขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ นี่นี่คือขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับคือขั้นตอน ทอดนะครับ